สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายขอบ Channel นะครับ เราอยู่กันในสรุปซีรีส์ Agents of S.H.I.E.L.D. ซีซั่นที่ 1 part ที่ 2 กันแล้ว อย่างที่บอกไปนะครับว่าทุกซีซั่นเราจะแบ่งเป็น 2 ตอน part แรกเนี่ยจะเป็นตอนที่ 1 จนถึง 11 และ part ที่ 2 จะเป็นตอนที่ 12 จนถึง 22 เรามาแนะนำสมาชิกทีม S.H.I.E.L.D. ของตัวเอกกันอีกรอบนะครับ หัวหน้าหน่วยฟิลโคสัน เจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการแกรนด์วอร์ด นักวิศวกรอันดับ 2 จาก S.H.I.E.L.D. Academy ลีโอโพลฟิส นักชีวเคมีอันดับหนึ่งจาก S.H.I.E.L.D. Academy เจมมาซิมมอน คนขับเครื่องบิน แต่พอถึงเวลาจริงๆ ก็ต้องมาสู้ด้วย อย่างเมลินดาเมย์ฉายา The Cavalry และแฮกเกอร์อัจฉริยะน้องใหม่ของทีมสกายสำหรับคนที่สงสัยว่าสกายไม่มีชื่อนามสกุลจริงๆหรอ นั่นเพราะว่าสกายเป็นเด็กกำพร้าที่ไม่รู้เกี่ยวกับต้นกำเนิดของตัวเองนั่นเองครับเบาะแสล่าสุดที่เธอหามาได้ คือคิดว่ามีเจ้าหน้าที่ S.H.I.E.L.D. ที่อาจเป็นพ่อแม่ตัวจริง ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครในตอนนี้ ฟิตกับซิมมอนนั้นเป็นเพื่อนรักที่สนิทกันมานานกว่า 10 ปีแล้ว ขณะที่แกลนวอร์ดจากเหตุการณ์ภารกิจเก็บกู้ Berserker Staff ทำให้ปมในใจถูกขุดขึ้นมาอีกครั้ง นั่นก็คือปมในวัยเด็กที่วอร์ดนั้นถูกพี่ชายคนโต บังคับให้โยนน้องชายคนเล็กลงไปในบ่อน้ำซึ่งเมย์ก็เป็นอีกคนที่สัมผัสกับ Berserker Staff และความรู้สึกแย่ๆทำให้ทั้งสองคนนั้นเผลอจัดกันไปหนึ่งดอก เป็น one night stand แบบที่ทำให้ทั้งสองรู้สึกอึดอัดเวลาทำงานไม่มากก็น้อย ซึ่งจริงๆ เรื่องของสองคนนี้ก็ปิดไม่มิดครับ เพราะว่าคนอื่นก็รู้เรื่องนี้กันหมด แต่ไม่พูดออกมาเท่านั้นเอง เอาล่ะพูดทบทวนกันมาซะยาวแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันต่อเลยครับ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาโคสันนั้นยังไม่ฟื้นตัวดีเลยครับ แม้จะรู้ว่าตอนที่ตายไปนั้น ถูกเครื่องจักรยัดความทรงจำใหม่เข้าสมอง แต่โคสันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าโปรเจกต์ตาฮิติมันคืออะไรกันแน่ ภารกิจถัดไปฟิตและซิมมอนนั้นกลับมาที่ S.H.I.E.L.D. Academy ในฐานะวิทยากรรุ่นพี่ เพื่อเล่าประสบการณ์การทำงานภาคสนามให้รุ่นน้องแผนกวิทยาศาสตร์ฟัง แต่เรื่องราวไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นระหว่างการบรรยาย นั่นคือดอนนี่กิลเด็กอัจฉริยะของ S.H.I.E.L.D. Academy ถูกระเบิดแช่แข็ง โชคยังดีที่ฟิสนั้นช่วยเขาไว้ทัน แต่วอร์ดและสกายจะพยายามตามสืบเรื่องนี้ดู ซึ่งในเบื้องต้นก็คิดว่าเป็นการกลั่นแกล้งกันในโรงเรียน ฟิตนั้นเข้าไปพยายามปลอบดอนนี่ที่เสียขวัญ และทั้งสองก็รู้สึกสนิทกันมากขึ้นเพราะว่าบุคลิกเด็กเนิร์ดที่ไม่ค่อยมีเพื่อนคบนั้นคล้ายกัน ดอนนี่ได้เล่าเกี่ยวกับโปรเจกต์พัฒนาอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ให้ฟิสฟัง และด้วยความเป็นอัจฉริยะครับฟิสก็ได้ให้คำแนะนำในการพัฒนาอุปกรณ์ดังกล่าวจนสมบูรณ์ ทางด้านโคสันและเมย์นั้นได้แยกตัวไปทำธุระส่วนตัว ซึ่งธุระที่ว่าก็คือการตามหาเจ้าหน้าที่ S.H.I.E.L.D. คนที่พาสกายไปไว้ที่บ้านเด็กกำพร้านั่นเองครับ ทั้งสองได้พบกับริชาร์ดลัมลีอดีตเจ้าหน้าที่ S.H.I.E.L.D. ที่นึกว่าตายไปแล้ว ลัมลี่ก็คือหนึ่งในคนที่พาสกายไปฝากไว้ที่บ้านเด็กกำพร้าเมื่อ 25 ปีก่อน ส่วนเพื่อนเจ้าหน้าที่อีกคนนั้นถูกตามล่าและถูกฆ่าตายไปนานแล้ว เหลือแต่ลัมลี่ที่ยังรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ ลัมลี่ได้ทิ้งข้อมูลสุดช็อกไว้ให้กับโคสัน บอกว่าสกายคือมนุษย์ที่มีรหัส 084 ของ S.H.I.E.L.D. ซึ่งรหัส 084 นั้นคือสิ่งที่ไม่ทราบต้นกำเนิดนั่นเองครับ และรัมลี่ยังได้เตือนให้ทุกคนออกห่างจากสกาย เพราะไม่ว่าสกายจะไปที่ไหน ความตายจะไปเยือนที่นั่นเสมอ ทางด้านฝั่ง S.H.I.E.L.D. Academy ก็สืบจนรู้แล้วครับว่าคนร้ายที่แช่แข็งดอนนี่กิลก็คือตัวดอนนี่กิลเองนั่นแหละ ที่จงใจทำร้ายตัวเอง เพื่อเรียกคะแนนความสงสารจากฟิสที่ทำอย่างนั้นก็เพื่อล่อให้ฟิสนั้นมาช่วยพัฒนาอุปกรณ์เครื่องสร้างพายุหิมะของเขาจนสมบูรณ์ และเมื่อดอนนี่เปิดเครื่องสร้างน้ำแข็งก็เกิดพายุขนาดใหญ่ขึ้นที่ S.H.I.E.L.D. Academy สุดท้ายเครื่องเกิดขัดข้องครับทำให้กลายเป็นสายล่อฟ้าฆ่าเพื่อนของดอนนี่ตาย ส่วนดอนนี่นั้นรอดมาได้ และฟิสได้เข้าไปยับยั้งเครื่องนั้นจนสำเร็จ ดอนนี่กิลนั้นจากเดิมที่จะเป็นเด็กอัจฉริยะอนาคตไกลก็ถูก S.H.I.E.L.D. ควบคุมตัวไปไว้ที่ศูนย์วิจัย แต่เรื่องราวไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เพราะว่าดอนนี่กิลนั้นได้ปลดล็อกพลังน้ำแข็งของตัวเองออกมาแล้ว ภารกิจถัดไปทีมโคสันได้เบาะแสเกี่ยวกับเอียนควิน ซึ่งเขารู้มาว่าเป็นลูกสมุนของแคลร์โวยันอีกคนครับ และได้สะกดรอยตามไปบนรถไฟที่อิตาลี เกิดการปะทะกับศัตรูเข้าทำให้วอร์ดโคสันและเมย์นั้นกระเด็นตกจากรถไฟ เหลือเพียงแค่สกายฟิตและซิมมอนที่ยังติดอยู่บนรถไฟไปที่แหล่งกบดานของศัตรู ทั้ง3ถูกศัตรูเจอเข้าครับ และในจังหวะที่ศัตรูถอดสลักระเบิดออกมา ซิมมอนก็พุ่งเข้าไปชนกับศัตรูและระเบิดไปด้วยกัน โชคยังดีที่มันเป็นแค่ระเบิดควันไอเซอร์ครับ ซึ่งก็ทำให้ซิมมอนนั้นแข็งเกร็งเป็นอัมพาตไปชั่วขณะ คราวนี้ก็เหลือแต่ฟิสกับสกายเพียง2คน ซึ่งไม่ใช่สายบู๊เลยแม้แต่น้อย แต่สกายยืนยันว่าจะปล่อยให้เอียนควินรอดไปไม่ได้ ทั้งสองจึงตามไปถึงคฤหาสน์ของเอียนควิน สกายนั้นบอกให้ฟิสรออยู่ข้างนอก ส่วนเธอจะแอบเดินเข้าไปข้างใน แล้วก็ได้ไปเจอกับไมค์ปีเตอร์สันที่ยังมีชีวิตอยู่ และเอียนควินก็จับตัวสกายเอาไว้ได้ ไมค์ได้รับขาเทียมไซเบอร์อันใหม่ พร้อมกับปลอกข้อมือ missile ที่แขน และได้รับชื่อใหม่ว่าเดดล็อกแม้ว่าสกายจะพยายามพูดเรียกสติไมค์แค่ไหนก็ตามเขาก็ไม่ฟัง นั่นเพราะว่าเขาจำเป็นต้องทำตามคำสั่งของแคลร์โวแยนส์ที่ฝังระเบิดไว้ในลูกตาเทียมของไมค์ทีมโคสันนั้นมารวมตัวกันนอกคฤหาสน์และกำลังจะบุกเข้าไปช่วยสกาย แต่เรื่องสุดช็อกก็เกิดขึ้น เมื่อเอียนควินนั้นได้ยิงสกายเข้าที่ท้องหนึ่งนัด ก่อนจะเข้าไปประคองและยิงซ้ำอีกหนึ่งนัดที่ท้อง ทีมโคสันนั้นบุกเข้าไปและจับตัวเอียนควินเอาไว้ได้ ซึ่งก็ต้องขอบคุณสกายที่บุกเข้ามาถ่วงเวลาเอียนควินเอาไว้ได้ทัน ส่วนเดดล็อกนั้นหนีไปได้ ทุกคนได้เจอกับสกายในสภาพปางตายนอนจมกองเลือด ก็รู้สึกสะเทือนใจมากและทำอะไรไม่ถูก ซิมมอนนั้นเหลือบไปเห็นตู้ออกซิเจนความดันสูง จึงได้สั่งให้ทุกคนยกสกายไปไว้ในนั้น เพื่อประคองอาการของเธอเอาไว้ แล้วรีบนำส่งศูนย์แพทย์ของ S.H.I.E.L.D. ทันที หลังจากรอคอยอยู่นานหมอออกมาบอกว่าสกายนั้นเสียเลือดมากจนเกินไป ตอนนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะเครื่องช่วยหายใจ และมอบการตัดสินใจให้กับโคสันว่าจะทำยังไงต่อ ซึ่งโคสันก็ยืนยันว่าจะหาทางช่วยสกายเอาไว้ให้ได้ ขณะเดียวกันทางสำนักงานใหญ่ได้ส่งตัวเจ้าหน้าที่จอห์นแกเรตอดีตเพื่อนสนิทของโคสัน นั่นเพราะว่าแกเรตและโคสันนั้นเป็นลูกศิษย์ของนิกฟิวรี่นั่นเองครับ นอกจากนี้จอห์นแกเรตยังเป็นผู้ฝึกสอนของวอร์ดอีกด้วย แกเรตนั้นมาพร้อมกับลูกศิษย์คนใหม่อองตวนทิปเลตมาที่เดอะบัสเพื่อนำตัวเอียนควินไปส่งที่สำนักงานใหญ่ แต่โคสันนั้นปฏิเสธจนกว่าจะหาทางช่วยสกายเอาไว้ได้ ทางด้านเอียนควินก็บอกว่าแคลโวยันส์เป็นคนที่สั่งให้เขายิงสกายพอรู้ว่าสกายสำคัญกับโคสันอย่างมาก และโคสันจะต้องหาทางช่วยโดยการเปิดเผยความลับโปรเจกต์ตาฮิติจนได้ทำให้โคสันไม่มีทางเลือกครับ จริงๆแล้วเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโปรเจกต์ตาฮิติคืออะไร แล้วมันทำให้เขาฟื้นคืนชีพกลับมาได้ยังไง แต่เขามีเอกสารที่เกี่ยวกับโปรเจกต์ตาฮิติซึ่งตัวเขานั้นอ่านไม่เข้าใจ จึงให้ฟิสกับซิมมอนอ่านไฟล์นั้นและหาวิธีช่วยสกายออกมาให้ได้ จนแกะรหัสถึงแลบลับแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ที่ฟื้นคืนชีพให้กับโคสันนั่นเองครับ ทีมโคสันและแกเรตนั้นบุกเข้าไปที่แลบลับนั้น แล้วก็ปะทะกับทหารที่เฝ้าแลบอยู่ แม้จะชนะมาได้แต่ทหารพวกนั้นได้กดสวิตช์ระเบิดทำลายตัวเอง ซึ่งจะทำให้แลบนี้เนี่ยระเบิดภายใน 10 นาที ฟิสนั้นพยายามเข้าไปค้นหายาที่ทำให้โคสันฟื้นคืนชีพ และเจอกับสารสีฟ้ารหัส GH325 ซึ่งเป็นยาตัวเดียวกับที่ทำให้โคสันฟื้นคืนชีพ และรีบนำกลับไปให้สกายทันที โคสันยังอยู่ดูแลบอีกหน่อยครับ และได้พบว่าที่มาของสาร GH325 นั้น แท้จริงแล้วก็คือส่วนประกอบของเลือดจากศพมนุษย์ต่างดาวสีฟ้าหรือชาวครีนั่นเอง โคสันนั้นหนีออกมาจากแลบได้ทันหวุดหวิดและพยายามรีบห้ามไม่ให้ซิมมอนฉีดสารนั้นให้กับสกาย แต่ก็ไม่ทันการครับ หลังจากฉีดสารนั้นเข้าไปเนี่ยสกายก็ฟื้นกลับมาได้อย่างปาฏิหาริย์ในภารกิจถัดไปสกายที่ยังอยู่ในช่วงฟื้นตัวก็ไม่ได้ร่วมภารกิจด้วยครับเลดี้ซิฟขุนศึกคู่ใจของธอร์ได้เดินทางมายังโลกเพื่อตามล่าลอเรไลแม่มดชาวแอสการ์ดที่สามารถสะกดให้ผู้ชายหลงเสน่ห์ได้เพียงแค่พูดคุย ลอเรไลนั้นถูกขังไว้ในคุกของแอสการ์ดแต่ในช่วงที่ดาร์กเอลฟ์บุกแอสการ์ดในเหตุการณ์ทอร์ภาค 2 ลอเรไลก็แหกคุกออกมาได้ และเดินทางมายังโลก และได้สะกดจิตพวกไบเกอร์ให้กลายเป็นพวกครับซิฟนั้นมีอุปกรณ์ปลอกคอที่จะช่วยป้องกันไม่ให้ลอเรไลส่งเสียงยั่วเสน่ห์ได้ทีมโคสันได้ร่วมมือกับเลดี้ซิฟบุกไปจัดการกับลอเรไลทว่าวอร์ดนั้นพลาดท่าถูกลอเรไลสัมผัสตัวทำให้วอร์ดกลายเป็นพวกเดียวกับลอเรไลและทั้งคู่ก็หนีไปได้ ทีมโคสันและซิฟตามไปจัดการกับลอเรไลและวอร์ดซึ่งลอเรไลก็มีโอกาสได้ปะทะกับเมย์ครับและบอกว่าเธอนั้นมีพลังในการหยั่งรู้เบื้องลึกจิตใจของผู้ชายและบอกเลยว่าวอร์ดนั้นไม่ได้ชอบเมย์แม้แต่น้อย เพราะวอร์ดนั้นมีหัวใจให้กับผู้หญิงคนอื่นไปแล้ว เรื่องนี้ดูเหมือนจะกระตุ้นต่อมโมโหของเมย์ได้ครับ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่วอร์ดเข้าโจมตี ซึ่งเมย์ก็จัดการซัดวอร์ดจนร่วงไปเลยครับ ส่วนซิปก็สามารถสวมปลอกคอจับกลุ่มลอเรไลได้สำเร็จและพาเธอกลับแอสการ์ด หลังจบเรื่องเมย์ก็เข้าไปพูดกับวอร์ดตรงๆ เพื่อจบความสัมพันธ์สุดอึดอัดระหว่างพวกเขาทั้งสองคน โคสันได้เข้าไปพูดคุยกับสกายที่กำลังพักฟื้น บอกความจริงกับเธอว่าสาร GS325 ที่ฟื้นคืนชีพให้โคสันและรักษาชีวิตสกายนั้น คือเลือดของมนุษย์ต่างดาว นอกจากนี้เขายังได้กำชับฟิสกับซิมมอนให้เก็บเรื่องสาร GS325 ไว้เป็นความลับ ทว่าซิมมอนก็ออกอาการไม่พอใจอย่างแรงครับ เพราะคิดว่ายาวิเศษนี้เนี่ยควรนำไปศึกษาวิจัยต่อเพื่อทำการรักษามนุษย์ในอนาคต เรื่องราวไม่คาดคิดเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อเมย์ที่อยู่ในห้องขับเครื่องบินนั้น แอบติดต่อสื่อสารกับใครไม่รู้อย่างลับๆ คอยรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ของโคสัน ภารกิจถัดไปทางสำนักงานใหญ่ได้รวมทีมเจ้าหน้าที่ระดับสูงมาร่วมมือในการไล่ล่าแคลโวแยนส์ได้แก่เจ้าหน้าที่ซิดเวล วิกตอเรียแฮน จอห์นแกเรตและเฟลิกเบรก และแบ่งทีมกระจายกำลังเข้าตามแหล่งกบดานต่างๆ โดยวิกตอเรียแฮนจะคอยออกคำสั่งจาก The Hub ในระหว่างนี้ซิมมอนนั้นขอประจำอยู่ที่ The Hub ด้วยเพราะเธอแอบนำเลือดของสกายที่มีสาร GS325 ไปศึกษาในแลบของ S.H.I.E.L.D ซึ่งเจ้าหน้าที่ทริปเล็ตก็ขอตามซิมมอนไปด้วย เพราะลึกๆเหมือนทริปเล็ตจะชอบซิมมอนตั้งแต่แรกเจอ ด้านเมย์และเจ้าหน้าที่เบลกนั้นเข้าปะทะกับเดดล็อก ซึ่งเจ้าหน้าที่เบลกก็พลาดท่าถูกเดดล็อกเหยียบจนหลังหัก แต่โชคยังดีที่เมย์นั้นติดเครื่องส่งสัญญาณที่เดดล็อกไปได้ และเมื่อสะกดรอยตามไปเบาะแสทั้งหมดนั้นชี้เป้าว่า คนที่เป็น Clairvoyance คือโทมัสเนชชายที่อยู่ในสภาพผักขยับเขยื้อนร่างกายไม่ได้และสื่อสารผ่านคอมพิวเตอร์ ในที่สุดทีม S.H.I.E.L.D. ก็สามารถจับตัว Clairvoyance ได้สำเร็จ ทว่าเนชนั้นดันพูดถึงแผนที่จะฆ่าสกายให้ตายครับ ซึ่งก็ทำให้วอร์ดนั้นโมโหจนสติหลุดและใช้ปืนจริงยิงใส่เนชจนตาย ทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนนั้นตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างมาก และโคสันได้สั่งขังวอร์ดใน The Bus รอส่งตัวกลับสำนักงานใหญ่ สกายนั้นเข้าไปเยี่ยมวอร์ดครับ แล้ววอร์ดก็ยอมรับว่าเขาสติหลุดตอนที่ได้ยินเนชพูดว่าจะฆ่าสกายให้ตาย และบอกว่าเขาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อทำให้สกายปลอดภัย ซึ่งก็ชัดเจนมากครับว่าคนที่วอร์ดมีใจให้นั้นก็คือสกายนั่นเอง โคสันนั้นรู้สึกว่าเรื่องนี้มันดูจบง่ายไปหน่อยครับ เขาจึงมาทบทวนถึงพฤติกรรมของ Clairvoyance แล้วก็รู้สึกแปลกๆ เพราะว่าสิ่งที่บอกว่า Nash เป็น Clairvoyance นั้น คือคอมพิวเตอร์ที่อยู่ข้างตัว Nash ซึ่งใครเป็นคนควบคุมก็ไม่รู้ อีกทั้ง Clairvoyance มักจะรู้ทันความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ S.H.I.E.L.D. ทุกฝีก้าวทำให้โคสันนั้นได้ข้อสรุปว่า Nash นั้นไม่ใช่ Clairvoyance ครับ และ Clairvoyance ตัวจริงต้องเป็นเจ้าหน้าที่ S.H.I.E.L.D. ระดับสูงแน่นอน และคนแรกที่เขาสงสัยก็คือแกรนด์วอร์ดนั่นเองครับ ที่พยายามฆ่าปิดปากเนชแต่ไม่ว่าจะพยายามเค้นยังไงเนี่ยวอร์ดก็บอกว่าไม่ใช่เขาครับ เพราะว่าที่เขาทำอย่างนั้นก็เพื่อปกป้องสกายต่างหาก นอกจากนี้ฟิสที่ไปเช็คระบบไฟของเครื่องบิน The Bus ได้เจอกับช่องสื่อสารลับที่เมย์ใช้ในการติดต่อคนภายนอก ฟิสจึงนำเรื่องนี้ไปบอกกับโคสัน ทำให้ตอนนี้โคสันสงสัยเมย์เพิ่มขึ้นมาอีกคนครับจนถึงขั้นทะเลาะกันเลยแม้ความจะแตกเนี่ยแต่เมย์ก็บอกว่าเธอบอกไม่ได้ครับว่าเป็นเรื่องอะไรเพราะมันเป็นภารกิจของเธอแล้วมันก็เป็นความลับด้วยความตึงเครียดยังไม่จบเพราะว่าจู่ๆวงจรไฟฟ้าของ The Bus นั้นถูกทางสำนักงานใหญ่เข้าควบคุมและบังคับให้ The Bus บินกลับที่ The Hub โคสันคิดว่านี่เป็นฝีมือของเมย์แต่เมย์บอกว่าไม่ใช่โคสันจึงยิงเมย์ด้วยปืนไอเซอร์จนสลบและจับเธอไปขังรวมกับวอร์ดซึ่งความจริงแล้วที่ The Bus นั้นถูกเปลี่ยนเส้นทางนั้นเป็นฝีมือของเจ้าหน้าที่วิกตอเรียแฮนที่ควบคุมอยู่ที่ The Hub และเธอมีคำสั่งไปที่เจ้าหน้าที่ทุกคนให้ฆ่าทีมของโคสันทันทีที่เครื่องลงจอด ทางด้านเจ้าหน้าที่จอห์นแกเรตที่ขับเจ็ตส่วนตัวอยู่จู่ๆก็ถูกทีมไล่ล่าของชิลไล่โจมตีสุดท้ายเขารอดมาได้หวุดหวิดครับและขอเอาเครื่องลงจอดบน The Bus ทุกคนตอนนี้สับสนไปหมดแล้วครับว่าทำไมจู่ๆพวกเขาถึงถูกไล่เก็บทำไมจู่ๆเพื่อนบางคนทรยศหักหลังพวกเขาและความจริงได้ปรากฏเมื่อสกายนั้นแฮ็กเข้าไปในข้อความที่ส่งไปทั่วองค์กรชิลครับซึ่งบอกว่าไฮดรานั้นกลับมาแล้วแล้วนี่คือช่วงเวลาเดียวกับภาพยนตร์กัปตันอเมริกาภาคที่ 2 ที่องค์กรไฮดราของเลสเกลนั้นไม่ได้จบสิ้นลงหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่แทรกซึมอยู่ในองค์กรชิลมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนี่เป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดที่สุดที่พวกเขาเคยเจอมาสับสนไปหมดแล้วว่าใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรูแถมตอนนี้เครื่องก็กำลังจะไปถึง The Hub แล้วและทีมเจ้าหน้าที่ก็พร้อมจะบุกเข้ามาฆ่าทุกคนทางด้านซิมอนและทริปเล็ตจู่ๆก็ถูกเจ้าหน้าที่ตามล่าและพยายามหนีแต่สุดท้ายทั้งสองก็ถูกจับส่งให้กับวิกตอเรียแฮนซิมอนนั้นคิดว่าเจ้าหน้าที่แฮนคือแคลโวแยนส์แต่แฮนบอกว่าเธอไม่ใช่ทั้งแคลโวแยนส์ทั้งไฮดราแต่เธอนั่นแหละที่คิดว่าโคสันเป็นไฮดราเธอจึงออกคำสั่งให้ฆ่าทีมของโคสันทางด้านทีมของโคสันนั้นตอนนี้ก็ได้ข้อสรุปว่าแฮนนั่นแหละคือแคลโวแยนส์ครับโคสันบังคับให้เมย์ต่อสายโทรศัพท์ลับที่เธอแอบคอยรายงานอยู่เรื่อยๆซึ่งแท้จริงแล้วปลายสายที่เมย์คุยด้วยนั้นคือนิกฟิวรี่ผู้อำนวยการของชิลนั่นเองแต่ครั้งนี้คนที่รับสายไม่ใช่ฟิวรี่แต่เป็นคนอื่นและบอกว่านิกฟิวรี่นั้นตายไปแล้วขณะที่เมย์กำลังช็อกอยู่นั้นเจ้าหน้าที่ชิลที่อยู่ด้านนอกก็เปิดฉากยิงทำให้กระสุนนั้นโดนเข้ามาที่แขนของเมย์ โคสันจึงประคองเมย์มาทำแผลครับเมย์ได้ยอมบอกความจริงกับโคสันว่านิกฟิวรี่นั้นมีคำสั่งลับให้เธอคอยรายงานสภาพของโคสันอยู่ตลอดเวลานั่นเพราะโคสันได้รับเลือดของมนุษย์ต่างดาวเข้าไปและไม่รู้ว่าผลข้างเคียงของเลือดนั้นมีอะไรบ้างเมื่อได้ยินอย่างนี้โคสันจึงยอมกลับมาเชื่อใจเมย์อีกครั้งและได้ปล่อยตัววอร์ดชั่วคราวเพราะเชื่อว่าที่วอร์ดทำไปก็เพื่อปกป้องสกายแถมตอนนี้พวกเขายังต้องการกำลังคนมากที่สุดเพื่อต่อกรกับไฮด้าอีกด้วยทีมของโคสันนั้นฝ่าดงกระสุนของเจ้าหน้าที่ชิลเข้าไปใน The Hub ได้สำเร็จทุกคนแบ่งทีมกันออกไปเพื่อตามหาซิมมอนและทริปเล็ตวอร์ดและสกายนั้นแยกตัวออกไปด้วยกันครับและวอร์ดก็ได้สารภาพรักกับสกายบอกว่าถ้ารอดจากสถานการณ์นี้ไปได้อยากให้สกายลองเปิดใจคบกับเขาดูซึ่งสกายก็ตกลงครับและให้สัญญาเป็นหนึ่งจูบ ได้จูบไปวอร์ดก็ฮึดออกไปบู๊แหลกยิงยับจัดการไป10กว่าคนเลยครับทางด้านโคสันเมฟิสและแกเรตก็บุกไปเรื่อยๆแต่จู่ๆโคสันกับแกเรตก็เกิดมีปากเสียงทะเลาะกันเกี่ยวกับวิธีจัดการกับวิกตอเรียแฮนด์เพราะโคสันต้องการแค่จับกุมแต่แกเรตนั้นอยากจะฆ่าทิ้งให้ตายเลยครับแล้วแกเรตก็หลุดปากพูดเรื่องที่เรน่านั้นเคยใช้เครื่องล้วงความทรงจำซึ่งโคสันนั้นไม่เคยเปิดเผยข้อมูลนี้กับใครทำให้โคสันประติดประต่อเรื่องราวได้ทั้งหมดและรู้แล้วว่าตัวจริงของแคลโวยันส์นั้นก็คือจอห์นแกเรตแถมจอห์นแกเรตยังเป็นไฮดราอีกด้วยทันใดนั้นเองเจ้าหน้าที่ชิลได้เข้ามาล้อมทั้งคู่เอาไว้ครับแต่พอแกเรตให้สัญญาณเจ้าหน้าที่ไฮดราที่แฝงตัวก็ยิงเจ้าหน้าที่ชิลจนตายหมดเรียกได้ว่าสถานการณ์ความวุ่นวายตอนนี้เนี่ยเสียเปรียบสุดๆแต่จู่ๆเจ้าหน้าที่วิกตอเรียแฮนด์ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ชิลเข้ามาและล้อมจับกุมแกเรตและพรรคพวกเอาไว้เพราะเธอได้ยินบทสนทนาระหว่างโคสันกับแกเรตทั้งหมดแล้วสถานการณ์ความวุ่นวายที่เดอะฮับก็จบลงไปแล้วครับชัยชนะเป็นของฝ่ายชิลทั้งวอร์ดและทริปซึ่งได้รู้ว่าตัวจริงของแกเรตอาจารย์ของพวกเขาคือไฮดราก็ช็อกกันไปเลยครับวอร์ดนั้นขออนุญาตโคสันเดินทางไปกับวิกตอเรียแฮนด์เพื่อคุมตัวแกเรตไปส่งที่เดอะฟิชอีกศูนย์บัญชาการของชิลเรื่องราวดูเหมือนจะจบแบบ happy ending ครับแต่เรื่องราวไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อวอร์ดนั้นได้หยิบปืนขึ้นมายิงเจ้าหน้าที่ชิลจนตายหมดรวมถึงยังฆ่าวิกตอเรียแฮนด์อีกด้วยก่อนจะช่วยแกเรตออกมาพร้อมกับบอกว่า Hail Hydra เรียกได้ว่าเป็นฉากที่คนดูนี่ช็อกไปตามๆกันเลยครับคนที่เราคิดว่าเป็นพระเอกของเรื่องกลายเป็นตัวร้ายไปซะอย่างนั้นวอร์ดได้พาเรน่าไปพบกับแคลโวยันส์ตัวจริงซึ่งเรน่าก็ออกอาการผิดหวังหน่อยๆครับเพราะเธอนึกว่าแคลโวยันส์จะเป็นผู้มีพลังพิเศษผู้หยั่งรู้อนาคตแกเรตนั้นสั่งให้เรน่าผลิตยา GS325 ที่ช่วยฟื้นคืนชีพโคสันเพิ่มเติมขณะเดียวกันทางทีมโคสันซึ่งอยู่ที่เดอะฮับก็ถูกกองทัพสหรัฐนำโดยนายพลเกลนทาวบอตบุกโจมตีเพราะตอนนี้ทั้งโลกเนี่ยคิดว่าชิลกับไฮด้าคือพวกเดียวกันครับโคสันจึงพาทุกคนหลบหนีออกมาและได้หวังพึ่งข้อมูลสุดท้ายที่นิกฟิวรี่ทิ้งไว้ให้นั่นก็คือป้ายชื่อของเขาที่มีพิกัดฐานทัพลับอยู่นั่นเองและโคสันยังได้สั่งให้สกายลบข้อมูลของทุกคนทิ้งรวมถึงวอร์ดด้วยที่ฐานทัพลับเนี่ยพวกเขาได้เจอกับเจ้าหน้าที่เอริกเคนิกซึ่งได้แจ้งข่าวดีกับโคสันว่านิกฟิวรี่นั้นยังไม่ตายแต่หลบซ่อนตัวอยู่ทางด้านวอร์ดและแกเรตตอนนี้ก็นำทีมไฮดราบุกถล่มเดอะฟริชอีกหนึ่งฐานบัญชาการของชิลจนราบเป็นหน้ากลองและได้ปล่อยตัวนักโทษรวมถึงของวิเศษต่างๆจากภารกิจในอดีตที่พวกเขาเก็บกู้มาได้ เรนาบอกแกเรตว่าแฟลชไดรฟ์ที่มีข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาสกายนั้นถูกสกายเข้ารหัสเอาไว้และมีเพียงสกายเท่านั้นที่จะเปิดมันได้ ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่สกายนั้นโทรหาวอร์ดครับและบอกให้มาที่ฐานทัพลับแกเรตจึงสั่งให้วอร์ดนั้นไปเอารหัสจากสกายมาให้ได้แต่แกเรตก็รู้ดีว่าวอร์ดนั้นหลงรักสกายครับแม้ภายนอกวอร์ดจะดูไร้ความรู้สึกแต่ลึกๆในใจนั้นวอร์ดเป็นคนใจอ่อนมากๆจึงย้ำคำสั่งว่าห้ามพลาดเด็ดขาดไม่งั้นเขาจะลงมือเองแต่เพื่อให้ตีเนียนว่าวอร์ดนั้นรอดมาจากการโจมตีของไฮดราได้แกเรตจึงจัดการซ้อมวอร์ดจนสะบักสะบอมไปเลยครับ วอร์ดนั้นเดินทางมาถึงฐานทัพลับพอดีซึ่งสกายก็ดีใจมากที่คนรักของเธอปลอดภัยโคสันรู้ข่าวจากวอร์ดเรื่องที่ The Fish ถูกโจมตีจึงสั่งให้สกายและเอริกนั้นแฮกเข้าระบบกล้องวงจรปิดของ The Fish เพื่อดูภาพของผู้บุกรุก ทันใดนั้นโคสันนั้นฉุกคิดขึ้นมาได้ว่านักโทษที่หลุดออกมาจาก The Fish นั้นหนึ่งในนั้นคือมาคัสแดเนียลผู้มีพลัง Dark Force และตอนนี้เขามุ่งหน้าไปหาผู้หญิงที่เขาแอบรักมานานที่ LA ชื่อว่าออเดรนาธานนักดนตรีเชลโลสาวโคสันนั้นยืนยันกับทีมว่าต้องไปช่วยผู้หญิงคนนี้ให้ได้ท่ามกลางความงุนงงของลูกทีมว่าไฮดรากำลังอาละวาดทำไมโคสันถึงมาสนใจภารกิจนี้นักทำให้โคสันนั้นทะเลาะกับเมย์และไล่เมย์ออกจากทีมครับและความจริงก็ได้เฉลยออกมาว่าออเดรนาธานก็คืออดีตคนรักของโคสันก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในเหตุการณ์ Battle of New York นั่นเองครับพวกเขาช่วยเธอไว้ได้สำเร็จแต่โคสันนั้นไม่ปรากฏตัวให้เธอเห็นแม้จะเจ็บปวดแต่เพื่อความปลอดภัยของคนรักโคสันจึงเลือกตัดสินใจแบบนี้ ที่ฐานทัพลับซึ่งเหลือแค่เมย์วอร์ดสกายและเอริกเมย์นั้นรู้สึกน้อยใจโคสันเธอจึงเก็บของและเดินออกจากฐานทัพไปส่วนสกายและเอริกนั้นกำลังหาทางกู้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ The Fish อยู่ซึ่งหากปล่อยให้กู้ภาพได้เนี่ยสกายต้องเห็นภาพวอร์ดฆ่าเจ้าหน้าที่ชิลอย่างแน่นอนวอร์ดจึงอาศัยจังหวะที่เอริกอยู่คนเดียวจัดการฆ่าปิดปากเขาและซ่อนศพเอาไว้และพยายามไปพลอดรักถ่วงเวลาสกายแต่ในจังหวะที่สกายขอตัวไปเข้าห้องน้ำเธอบังเอิญเห็นคราบเลือดและเจอกับศพของเอริกทำให้เธอเข้าใจในทันทีว่าคนรักของเธอเป็นไฮดราซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้สกายนั้นหัวใจสลายอย่างมากแต่เธอก็พยายามข่มความเสียใจของตัวเองเอาไว้และทำเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นวอร์ดกุเรื่องขึ้นมาว่าพวกโคสันกำลังแย่และรีบพาสกายขึ้น The Bus ไปกัน2คนโดยระหว่างนั้นวอร์ดก็พูดจาหว่านล้อมให้สกายถอดรหัสแฟลชไดรฟ์ต่อสกายจึงโกหกว่าเธอใส่รหัสไว้ให้ถูกถอดได้ที่ LA เท่านั้นเพื่อถ่วงเวลาวอร์ดนั่นเองครับทีมของโคสันที่กลับมาที่ฐานทัพก็ไม่พบใครฟิสเจอกับข้อความที่สกายทิ้งไว้ให้บอกว่าวอร์ดเป็นไฮดราก็ช็อกไปอีกคนเลยครับทีมของโคสันจึงคิดจะไปช่วยสกายนอกจากนั้นพวกเขายังได้เมย์ที่ออกไปตามมาเรียฮิลมือขวาของฟิวรี่มาเสริมทัพอีกด้วยพวกเขาตามไปจนเจอสกายครับแต่ก็ถูกวอร์ดและเดดล็อกขัดขวางแต่สุดท้ายก็ช่วยสกายออกมาได้สำเร็จแต่โชคไม่ดีที่สุดท้ายรหัสแฟลชไดรฟ์ก็ถูกแกะออกจนได้และฝ่ายศัตรูก็ได้ข้อมูลของ GH325 ไปแล้วเมย์กลับมาเข้าร่วมทีมอีกครั้งและบอกความจริงสุดช็อกกับโคสันว่าคนที่เป็นผู้ดำเนินการโปรเจกต์สตาฮิตินั้นไม่ใช่นิกฟิวรี่แต่เป็นตัวโคสันเองครับซึ่งโคสันก็เป็นคนที่บอกกับนิกฟิวรี่ว่าโปรเจกต์ตาฮิตินั้นอันตรายเพราะผู้ทดลองมีผลข้างเคียงที่รุนแรงควรจะปิดโปรเจกต์นี้ไปซะแต่ที่โคสันจำเรื่องนี้ไม่ได้นั่นเพราะว่าตอนที่เขาตายเขาถูกเปลี่ยนความทรงจำนั่นเองครับตัดไปทางวอร์ดซึ่งเป็นภาพเหตุการณ์ย้อนอดีตสมัยที่เขาติดคุกช่วงวัยรุ่นเป็นจอห์นแกเรตที่ช่วยเขาออกมาจากคุกและฝึกฝนดูแลวอร์ดจนสอบเข้าชิลได้เพราะงั้นความจริงแล้ววอร์ดนั้นไม่ได้ภักดีต่อไฮดราครับแต่ว่าเขามีความจงรักภักดีต่อแกเรตเหนือสิ่งอื่นใด ทางด้านโคสันและเมย์บุกไปที่บริษัทไซเบอร์เทคและค้นพบข้อมูลว่าแกเรตก็คือเดดล็อกคนแรก สมัยที่เป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการนั้นจอห์นแกเรตนั้นโดนระเบิดเข้าที่ท้องทำให้เครื่องในเขาแหลกสลาย และต้องใช้เครื่องในเทียมทำให้เขายื้อชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้ แต่ตอนนี้เครื่องในเทียมก็เริ่มเสื่อมและเขากำลังจะตายแล้ว จึงเป็นเหตุผลที่เขาสั่งให้เรน่าผลิตยา GS325 ให้ได้ เพื่อใช้กับตัวจอห์นแกเรตเอง ส่วนฟิสกับซิมมอนนั้นแยกตัวไปจับตาดูเดอะบัสที่ถูกชิงไป แต่เขาถูกวอร์ดจับตัวได้และนำขึ้นเดอะบัส ฟิสอาศัยจังหวะทีเผลอกดระเบิด EMP ทำให้อวัยวะภายในของแกเรตหยุดทำงาน แกเรตที่กำลังจะตายก็สั่งให้วอร์ดนั้นฆ่าฟิสและซิมมอนซะ แต่ฟิสกับซิมมอนก็ไม่เชื่อว่าวอร์ดจะกล้าฆ่าพวกเขาครับ เพราะสำหรับฟิสแล้ววอร์ดเป็นเหมือนพี่ชายที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา เพราะสุดท้ายวอร์ดก็ฝืนใจกดสวิตช์ทิ้งตู้คอนเทนเนอร์ที่ฟิสและซิมมอนอยู่ข้างในตกลงไปในมหาสมุทร แกเรตที่กำลังจะตายสั่งให้เรน่าฉีดยา GS325 ที่ผลิตขึ้นให้กับเขา และยาก็สร้างปาฏิหาริย์ทำให้แกเรตฟื้นขึ้นมา แถมยังมีพละกำลังเหนือมนุษย์อีกด้วย ทว่าผลข้างเคียงของยาก็เกิดขึ้น เพราะแกเรตนั้นจู่ๆก็พูดจาแปลกๆ พยายามขูดขีดผนัง เรื่องของไฮด้าเขาก็ไม่สนใจแล้ว บอกวอร์ดว่าอยากทำอะไรก็ทำไป ทำให้วอร์ดคิดว่าแกเรตนั้นเสียสติไปแล้ว ฟิสและซิมมอนที่ตอนนี้ติดอยู่ที่ก้นมหาสมุทรมาหลายสิบชั่วโมงแล้ว ฟิสก็คิดออกว่าถ้าต่อกระแสไฟลัดวงจร จะระเบิดประตูตู้คอนเทนเนอร์ได้ แต่หน้ากากดำน้ำออกซิเจนนั้นมีเพียงชิ้นเดียว นั่นแปลว่าจะมีแค่หนึ่งคนเท่านั้น ที่จะมีออกซิเจนเพียงพอให้ว่ายน้ำจนถึงผิวได้ อีกอย่างฟิสก็ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยครับ ฟิสจึงยกหน้ากากนั้นให้กับซิมมอน และได้สารภาพรักกับเพื่อนสนิทที่คบกันมา 10 ปี ซิมมอนที่ยังอึ้งอยู่ก็ไม่ทันได้ตัดสินใจครับ เพราะฟิสกดระเบิดประตูไปแล้ว ซิมมอนจึงใส่หน้ากากและลากฟิสขึ้นไปที่ผิวน้ำ แต่ฟิสก็อยู่ในสภาพที่หายใจร่อแร่เต็มที่ ขณะที่กำลังสิ้นหวังเฮลิคอปเตอร์ได้ผ่านมาตรงนั้นพอดี และคนที่เข้ามาช่วยทั้งสองไว้ได้ก็คือผอ.นิกฟิวรี่นั่นเองครับ หลังจากนั้นทีมโคสันได้รวมตัวกันบุกไปสู้กับแกเรตและวอร์ดเป็นครั้งสุดท้าย แต่อีกฝ่ายมีเดรดล็อกไมค์ปีเตอร์สันด้วยนี่สิครับ วอร์ดนั้นโดนเมย์กระทืบยับเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าแค้นที่อีกฝ่ายเป็นไฮด้า แถมยังเคยนอนด้วยกันมาหนึ่งคืนอีกด้วย ส่วนโคสันนั้นสู้แกเรตไม่ได้เลย ทันใดนั้นนิกฟิวรี่ก็ปรากฏตัวและโยนปืนเดสทรอยเยอร์คู่ใจ ที่โคสันเคยใช้ยิงโลกิสมัยอเวนเจอร์มาให้ โคสันก็ยิงแกเรตเข้าไปเต็มๆเลยครับ แต่แกเรตก็ยังลุกขึ้นมาได้ สุดท้ายเรื่องราวพลิกล็อกเมื่อสกายนั้นสามารถช่วยลูกชายของไมค์ออกมาได้ ไมค์จึงกลับใจครับ และหันปืนจรวดไปยิงใส่แกเรตจนตาย สุดท้ายชิลก็รวมพลังกันโต้กลับไฮดราได้สำเร็จ ทางด้านกัปตันอเมริกาและนิกฟิวรี่ก็จัดการกับผู้นำไฮดราอย่างอเล็กซานเดอร์เพียสได้แล้ว วอร์ดถูกจับกุมเรน่าหนีรอดไปได้ ไมค์ปีเตอร์สันแม้จะช่วยลูกชายออกมาได้ แต่เขาก็ไม่กล้าสู้หน้าลูก เพราะสิ่งที่ทำลงไป จึงปลีกตัวหนีและหาทางชดใช้บาปของตัวเอง ห่วงก็แต่ฟิสที่จนถึงตอนนี้เขายังไม่ฟื้นคืนสติ เนื่องจากอยู่ในสภาพที่ขาดออกซิเจนนานจนเกินไป ด้านแกเรตนั้นก็อึดถึกทนมากๆเลยครับ โดนจรวดเข้าไปขนาดนั้นก็ยังรอดมาได้ แต่สุดท้ายก็เป็นฉากฮาๆครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าแกเรตจะรอดไปเป็นตัวร้ายในภาคถัดไป สุดท้ายช่วงที่โคสันกำลังเก็บของแล้วเห็นว่าแกเรตยังไม่ตาย ก็หยิบปืนไฮดรายิงแกเรตจนร่างแหลกสลายไปเลยครับ ตายจริงไม่ฟื้นกลับมาแล้ว เหตุการณ์วุ่นวายทั้งหมดนี้ทำให้ชิลทั่วโลกเนี่ยล่มสลายลงครับ นิกฟิวรี่ได้ฝากให้โคสันขึ้นเป็นผู้อำนวยการของชิลคนใหม่ คอยฟื้นฟูชิลให้กลับมาปกป้องโลกได้เหมือนเดิม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับซีซั่นแรกของ Agent of S.H.I.E.L.D. เนื้อเรื่องช่วงที่คาบเกี่ยวกับกัปตันอเมริกาภาค 2 นี่มันโคตรมันจริงๆเลยครับ แล้วพบกันใหม่ใน Agent of S.H.I.E.L.D. ซีซั่น2สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ